สวัสดีค่ะ ฝนก็จะมาตอบคำถามนะคะว่า ทำไม ไม่มีคนติดตามเพิ่มขึ้น มีคนติดตามน้อยแต่ยังทำช่องอยู่นะคะ ก็คือความจริงนะคะ ฝนได้ เลิกทำคลิปนะคะ ไปปีกว่าๆเลยนะคะ แล้วก็ได้ลบคลิปบางส่วนในช่องนะคะออกไปนะคะ แต่ว่าเวลาผ่านไปนะคะ ฝนได้ ลองย้อนกลับมามองนะคะ ว่าทำไมเราถึงล้มเลิกความคิดทั้งๆที่เรา อยากที่จะทำช่อง YouTube นะคะ ตั้งแต่แรกๆ แต่ทำไมเราถึงล้มเลิก ก็เลย ฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งนะคะ เริ่มมาทำช่องอีกครั้งนะคะ แล้วก็ มองคนที่เขา ประสบความสำเร็จนะคะ เรามองให้เป็นแรงบันดาลใจนะคะ ไม่ได้มองให้มา เปรียบเทียบกับตัวเองว่าเฮ้ยทำไมเขาทำได้เราทำไม่ได้ มันจะบั่นทอนจิตใจตัวเองนะคะ เรามองเขานะคะให้เป็นแรงบันดาลใจของเราเองนะคะ เพื่อที่เราจะมีแรงนะคะ ทำช่อง YouTube ต่อๆไปนะคะ เพื่อที่เราจะได้มีแรงทำในวันต่อๆไปนะคะ แต่โดยส่วนตัวนะคะ ท้อมาแล้วหนึ่งรอบนะคะ แล้วก็เลยหันกลับมามองตัวเองนะคะ แล้วก็เปลี่ยนทัศนคติใหม่นะคะ เปลี่ยนความคิดตัวเองใหม่นะคะ เราทำในสิ่งที่เราชอบค่ะ สร้างช่องในสิ่งที่เราชอบ สร้างช่องในตัวตนของเรา ในตัวตนที่เราเป็นนะคะ แล้วเราจะ มีแรงบันดาลใจในการทำนะคะ เราคิดซะว่าเราเก็บไว้ดูวันที่เราไม่สามารถทำได้ ส่วนตัวฝนชอบไปเที่ยวนะคะ ฝนก็จะคิดซะว่าเก็บ วิดีโอเหล่านี้ รูปภาพเหล่านี้นะคะ ไว้ดูในวันที่เราไม่สามารถไปได้นะคะ หรือเก็บไว้ในวันที่เราแก่ตัวขึ้นมา เราย้อนกลับ ไปดูเราอายุเท่านี้ โอ้ เราได้ไปที่นี่ เราได้ทำสิ่งนี้นะคะ เราแค่เปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนทัศนคตินะคะ แล้วเราก็จะมีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาทำอีกครั้งนะคะ ถามว่าคนติดตามฝนเพิ่มขึ้นไหมไม่ค่ะ ไม่ได้เพิ่มขึ้น แค่เราเปลี่ยนมุมมองของเรานะคะ แล้วเราก็จะมีแรงบันดาลใจในการลุกขึ้นมาทำต่อนะคะ ฝนก็จะเป็น ขอเป็นกำลังใจให้ทุกทุกท่านนะคะ ที่กำลังท้อนะคะ คนที่กำลังทำช่องแล้วไม่มีผู้ติดตาม ยอดผู้ติดตามไม่เพิ่มนะคะ ฝนก็เป็นหนึ่งในนั้นค่ะ ที่ผู้ติดตามไม่ได้เพิ่มขึ้นเลยนะคะ แค่หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะ หยุดทำไปแล้วก็ เหมือนกับว่า เราเหงาอะค่ะ เราอยากเราอยากเจอผู้คน เราอยากมีเพื่อน เราอยากแลกเปลี่ยนความคิดนะคะ ก็เลย เลือกช่อง YouTube นะคะ เป็น อีกที่หนึ่งที่เราจะสามารถพบปะผู้คนแลกเปลี่ยนความคิดได้นะคะ ก็เลย เริ่มกลับมาทำช่อง YouTube อีกครั้งนะคะ หวังว่าทุกคนนะคะ จะไม่ท้อนะคะ จะลุกขึ้นสู้เพื่อที่จะมาทำ YouTube อีกครั้งนะคะ เพราะว่า เราก็คิดซะว่านะคะ เราได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะคะ กับ พี่ๆน้องๆชาว YouTube นะคะ อย่างเราไม่เคยไปที่ไหนสักที่นะคะ แต่ว่าท่านอื่นท่านเคยไปเราก็เข้าไปดูนะคะ นั่นก็เป็นเหมือนกับว่าเราได้ไปชม เราได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์ซึ่งกันและกันนะคะ เพียงแค่เราเปลี่ยนทัศนคตินะคะ เราก็จะมีแรงบันดาลใจในการทำนะคะ เราก็จะมีความสุขในการทำค่ะ เราไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของรายได้นะคะ ช่วงแรกๆมันไม่มีรายได้อยู่แล้วค่ะ ในการทำ YouTube นะคะ แต่ว่าฝนมองว่าเราทำเป็นงานอดิเรกค่ะ เราทำเพื่อที่จะได้พบปะผู้คน เราทำเพื่อที่จะได้ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ค่ะ อย่างบางสถานที่เราไม่เคยไป เราก็ได้เราก็ได้เห็นนะคะ เราก็ได้เห็นในวิดีโอ เราก็ได้เห็นใน YouTube นะคะ อย่างบางท่านทำอาหาร อย่างเราทำไม่เป็น เราก็ได้เรียนรู้นะคะ ในสูตรอาหารต่างๆค่ะ เราคิดเราคิดในแง่บวกค่ะ เรามองเรามองในแง่บวกนะคะ เราก็จะมีแรงบันดาลใจในการทำในวันต่อๆไปนะคะ เราไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของรายได้ เราไม่ต้องไปโฟกัสในเรื่องของคนติดตาม เพราะว่ามันจะทำให้เราท้อนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ YouTube นะคะ มีช่องที่หลากหลายมากๆ แล้วก็เยอะมากๆนะคะ เราคิดซะว่าเราเก็บเป็นแกลเลอรี่ของตัวเราเองนะคะ ไว้ดูนะคะ ในวันที่เราเหนื่อยหรือวันที่เราเหงาเราไว้ดู ในวันที่เราท้อนะคะ เราก็ย้อนกลับมามองดูคลิปวิดีโอของเรานะคะเนี่ยว่าวันวันนี้เรามีความสุขนะ วิดีโอนี้เราได้ไปที่นี้นะ มันจะทำให้เรามีแรงบันดาลใจขึ้นมานะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็น แรงบันดาลใจให้ทุกๆท่านนะคะ ที่ทำ YouTube นะคะ แล้วก็เริ่มทำ YouTube นะคะ แต่ว่าท้อนะคะ ไม่ต้องท้อค่ะ เพราะว่าคุณก็ยัง มีเพื่อนนะคะ อีกหลากหลายช่องนะคะ ที่ กำลังเริ่มนะคะ เริ่มทำไปพร้อมๆกันกับคุณนะคะ นะคะ คลิปนี้นะคะ ฝนก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ ไว้เจอกัน วิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย